ก็ขอเจริญพร ท่าน สาธุชนทุกท่านที่มา ส่งดวงวิญญาณ คุณแม่พยุงพึ่งบุญณอยุธยา อายุ เก้าสิบสี่ ปี เนื่องในโอกาสคล้าย พิธีชาปนกิจ ในวันนี้ วันนี้ถือว่าเป็นวันที่ มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง ต่อชีวิตของท่าน ที่บอกว่ามีความสำคัญก็เพราะว่า เรารักท่าน เรารู้จักท่าน และเรา เคยร่วมสุขร่วมทุกข์กันมา ชีวิตของคนคนหนึ่งที่มาพบกันนั้น เป็นช่วงชีวิตที่มีคุณค่าที่สุด โดยเฉพาะอย่างยิ่งได้เกิด เป็นลูกเป็นพ่อเป็นแม่ เป็นสามีภรรยา เป็นญาติพี่น้อง แล้วก็เป็นเพื่อนกัน ท่านบอกว่า คนที่ไม่เคย เกิดเป็น พ่อแม่ลูกไม่เคยเกิดเป็น ญาติพี่น้องกัน ไม่มีในโลก แผ่นดินที่เราไม่เคยเกิด ไม่เคยทอดร่าง บนโลกใบนี้ ไม่มีแผ่นดินไหนที่เราไม่เคยเกิดไม่เคยทอดร่างกายลงไป ที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะว่าการเกิดนั้นเป็นการเวียนว่าย ครั้งแล้วครั้งเล่า ไปแล้วก็กลับมา มาแล้วก็ไป ซ้ำที่เดิมไม่สิ้นสุด ถ้ามีใคร ถามว่า ตายแล้วอยากมาเกิดอีกไหม เราก็ ไม่แน่ใจว่าจะกลับมาเกิดอีกดีหรือไม่ดี อีกทั้งไม่แน่ใจว่า ยังมีภพชาติที่จะให้เรากลับมาเกิด อีกจริงหรือไม่ หรือว่าเราจะเปลี่ยนไปเกิดในที่อื่น ไปเป็น มนุษย์ใน ภพภูมิอื่น เป็นเทพในภพภูมิอื่นได้หรือไม่ ในทางพระพุทธศาสนา สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัส ภพภูมิเอาไว้ สามสิบเอ็ดภพภูมิ แต่ละภพภูมิก็มี ที่มาที่ไป แตกต่างกัน ท่านทั้งหลายจะสังเกต ว่าทำไมคนเราแตกต่างกัน ทำไมบางคนเกิด ในตระกูลที่ดี บางคนเกิดในตระกูล ที่อาภัพยากจน บางคนเกิดในประเทศ ที่เป็นศึกสงคราม บางคนเกิดในประเทศที่อุดมสมบูรณ์พูนสุข เราทุกคนแตกต่างกันก็เพราะว่า สิ่งที่เราได้ทำในอดีตกับปัจจุบันนั้น แตกต่างกัน อะไรทำให้เราแตกต่างกัน ก็เพราะการกระทำที่สั่งสมอยู่ ในเมล็ดพันธุ์ของจิต ที่เรียกว่ายีนของจิตภาษาพระเรียกว่ากรรม แตกต่างกัน มันเหมือนกับเรา เอาเมล็ดต้นโพกับเมล็ดงา หว่านลงในดิน เวลาโตขึ้นมาเนี่ย เมล็ดโพก็จะต้นโต อายุมั่นขวัญยืนร้อยปีพันปีก็มี ในขณะที่เมล็ดงานั้น อยู่ได้ สามสี่ เดือน สูงเพียงเอวเท่านั้นเอง อะไรทำให้ต้นไม้ซึ่งมีเมล็ดเท่ากัน ใหญ่โตแตกต่างกัน ก็เพราะว่าสิ่งที่เรียกว่าซีดที่อยู่ข้างในของ เมล็ดพันธุ์นั้นแตกต่างกัน ภาษาวิทยาศาสตร์อาจจะเรียกว่า พันธุกรรม พีชะที่อยู่ข้างในเนี่ย ถ้าภาษาพระเรียกว่า กรรมที่เราสั่งสมเอาไว้จิตเป็นตัวเก็บเอาไว้ กาย ตายไปแล้วจิตเดินทางต่อ สิ่งที่จิตสั่งสมเอาไว้ ก็ไปก่อภพก่อชาติ ภพชาติที่จิต จะไปถือกำเนิดนั้น มีทั้งเปรตอสุรกายสัมภเวสีวิญญาณพเนจร มีทั้งสัตว์เดรัจฉาน มีทั้งมนุษย์ และภพภูมิ อาทิสมณกาย หรือเทพพรหม เอาแค่สัตว์เดรัจฉานท่านทั้งหลาย สัตว์บกก็มีสัตว์น้ำก็มี มาดูสัตว์บกสัตว์เล็กก็มีสัตว์ใหญ่ก็มี สัตว์ปีกก็มี สัตว์ที่มีคุณค่ามีประโยชน์ก็มาก สัตว์ที่มีคุณต่อโลกมนุษย์ก็เยอะ แม้ในสัตว์น้ำสัตว์ที่ อยู่ในท้องทะเลลึกก็มาก สัตว์ที่อยู่ในทะเลน้ำจืดทะเลน้ำเค็ม น้ำจืดก็มีมาก เราไม่พลัดหลง ไปเกิดในภพภูมิเหล่านั้น ท่านก็บอกว่าเพราะว่า จิตของเราเหนี่ยวนำในภพภูมิที่ดี แม้แต่ในภพภูมิมนุษย์ ก็ยังแตกต่างกันออกไปอีกนะ เกิดเป็นญาติพี่น้องเดียวกันบางคน พ่อแม่รูปร่างหน้าตาสะสวยงดงาม สติดีปัญญาดี ลูกออกมาอาจจะตรงกันข้าม อาจจะง่อยเปลี้ยเสียขาปัญญาอ่อนก็เยอะ คนที่เกิดมาแตกต่างกันเพราะอะไร เพราะสิ่งที่อยู่ในเมล็ดพันธุ์ของจิตนั้น แตกต่างกัน ด้วยเหตุนี้แหละท่านจึงบอกว่า ให้เราสั่งสมขัดเกลา จิตใจของเราให้ใสให้สะอาดให้บริสุทธิ์ตลอดเวลา เหมือนกับเราอาบน้ำก่อนเข้านอน ร่างกายของเราก็จะผ่องใสสะอาดหมดจดเหงื่อใคร ถูกชำระ ด้วยสบู่ด้วยน้ำฉันใด เหงื่อใครของจิตคืออารมณ์ก็เช่นเดียวกัน ก็จำเป็นจะต้องมีอุปกรณ์ในการชำระ ก่อนนอนทุกวันเช่นเดียวกัน ชำระกายอาจจะวันละครั้งสองครั้ง แต่ชำระใจจะต้อง เป็นรายชั่วโมง เพราะอารมณ์ที่ทำให้จิตขุ่นเนี่ย มีตลอดเวลา ต้องไปทะเลาะ ต้องไปโต้เถียง ต้องไป คุยกับคนนั้นแล้วขุ่น คนนี้ไม่สบอารมณ์ ความอาฆาตพยาบาทก็มีโกรธก็มาก จะต้องมาทำใจชำระใจเนี่ย เป็นรายชั่วโมง จะต้อง format ข้อมูล format จิต delete อารมณ์อยู่ตลอดเวลา เหมือนกับอาบน้ำให้ร่างกายนั่นแหละ ในทางพระพุทธศาสนาเวลาที่ จิตออกจากร่างเนี่ย แล้วก็มีสิ่งหนึ่ง ที่เราให้ความสำคัญก็คือ ให้จิตเหนี่ยวนำอารมณ์ที่ดีที่สุด ในขณะนั้น มีหลายคนถามว่า คนที่ทำไม่ดีมาตลอดชีวิต จิตสุดท้ายของคนคนนั้นถ้าเขาเหนี่ยวนำ อารมณ์ที่ดีที่สุด เขาจะขึ้นสวรรค์ได้ไหม ก็ตอบว่าได้แต่โอกาสที่จะได้เหนี่ยวนำ อารมณ์ที่ดีในจิตสุดท้ายเนี่ยยากมาก ถ้าหากไม่ได้ฝึกไม่ได้อบรม ไม่ได้ชำระมาก่อน เพราะอะไร เพราะว่า จิตในขณะที่เจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยจะหลงลืม หลงลืมเพราะอะไรเพราะ อาการของเวทนาที่มันมาแรงมาก จิตจะรังเกียจร่างกายเป็นอย่างยิ่ง จิตจะไม่ชอบร่างกายที่เจ็บป่วย ที่เจ็บปวด อยากจะหลุดออกไปให้ได้ โดยเฉพาะผู้ที่อยู่ในห้อง ไอ ซี ยู ลูกหลานหมอ อยากจะต่ออายุ ให้ยืนยาวมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ แต่ ถ้าไปถามเจ้าของชีวิตดูเขาก็จะบอกว่าพอแล้ว ฉะนั้นจิตที่ออกจากร่างเนี่ยเหมือนนักโทษออกจากคุกได้ ร่างกายที่ใช้ประโยชน์ไม่ได้มันคือคุกขังจิตดีๆนี่เอง กินก็ไม่ได้ขับถ่ายก็ไม่ได้ ไตก็ต้องฟอก โรคภัยไข้เจ็บ เกิดขึ้นทุกวันเวลา เดี๋ยวกำเริบเรื่องนั้นกำเริบเรื่องนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง คนที่ป่วยติดเตียงที่อาตมาภาพกล่าวไว้ ว่าอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู เนี่ยอยากจะออกไปเดินก็ไม่ได้ความหวังที่จะรอด ก็ไม่มี จิต จะมีอาการเศร้าหมอง ก็ให้เราถือโอกาสนี้แหละ เข้านิโรธสมาบัติภาวนาไปเลย โชคดีแล้วที่ยังเหลือลมหายใจ พระท่านสอนอานาปานสติวันนี้ อานาปานสติ ชัดเจนที่สุดแล้ว เพราะร่างกาย ปล่อยให้เป็นเรื่องของหมอ หมอก็รักษากาย ตัวเราก็รักษาใจของเราให้ดี ให้จิต เยือกเย็นมั่นคง บริกรรมเรื่องดีๆงดงาม ลูกหลานที่ไปเยี่ยม ส่วนใหญ่ก็มักจะถามว่าจำหนูได้ไหมจำหนูได้ไหม เราก็จะถามอย่างเนี้ยคนแล้วคนเล่า มีคุณยายคนหนึ่ง ลูกคนนั้นก็ถามเพื่อนคนนี้ก็ถามจำหนูได้ไหมจำหนูได้ไหม คุณยายบอกว่า พวกแกมานั่งใกล้ๆฉันหน่อย เอาแต่ตั้งคำถาม ฉันขอถามคืนหน่อยว่าพวกแกจำฉันได้ไหม เพราะว่ามันตอบไม่ไหวแล้ว สิบคนก็ตั้งคำถามเดิม เขาบอกว่าอย่าตั้งคำถามกับคนป่วย อยากพูดอะไรให้พูดออกไปเลย เพราะคนป่วยเนี่ยอย่างเก่งก็พยักหน้า เราอยากพูดอะไรก็ให้ท่านพยักหน้า ประโยคคำพูดจะต้องเป็นคำที่บอกให้เขาพยักหน้าไม่ใช่เอ่ยปากพูดให้เอ่ยปากตอบ เพราะว่าหมดแรงแล้วตอนนั้น เพราะฉะนั้น จิตที่ออกจากร่างเนี่ยมันเหมือนกับวิญวิญญาณที่ออกจากร่างเนี่ยมันเหมือนกับนักโทษออกจากคุกจริงๆนะ ออกจากคุกแล้วเนี่ย อาหารหยาบไม่มีเราไม่ได้กินอาหารหยาบแล้วต่อจากนี้ไป เหลืออะไรเหลือแต่จิตกับอารมณ์ล้วนๆเลย อารมณ์เหล่านั้นมาจากไหน เราเรียกว่าบุญกุศล บุญส่งไปสู่สุคติโลกสวรรค์ที่เป็นทิพย์ อีกอารมณ์หนึ่งก็คืออารมณ์ขุ่นเป็นบาป ใจใสเป็นบุญใจขุ่นเป็นบาป ถ้าบาปก็ส่งไปสู่ทุคติบาปเป็นยังไงอารมณ์ที่เราสั่งสมมัน pop up ขึ้นมาแล้วเราร้อน เช่นบางคนเนี่ย เป็นเพชฌฆาตฆ่าโค เชือดโคเชือดหมู อารมณ์สุดท้ายที่เขา pop up ขึ้นมา มีอำนาจมีแรงมากที่สุดก็คือ เห็นภาพหมูภาพวัวที่ถูกตัวเองฆ่าเชือด นั่นแหละทุคติก็จะเกิดขึ้น ท่านทั้งหลายจะสังเกตว่าเราจะไปสู่สุคติหรือทุคติเนี่ยอยู่ที่เวลาเรานอน เราคิดถึงอะไรมากตอนนอนหลับ เช่นเรานอนกอดหมอน เราทำธุรกิจ ทุกอย่างในแต่ละวันเนี่ย ตั้งแต่เช้าจนเย็นอารมณ์อะไรที่เราพึงพอใจที่สุด อารมณ์อะไรที่เราไม่พึงพอใจที่สุด ถ้ากอดหมอนแล้วนอน อารมณ์ใดปรากฏขึ้นนั่นแสดงว่า อารมณ์นั้นเหนี่ยวจิตของเราเข้าไป สู่การนอนหลับ ถ้าเปรียบเทียบการนอนหลับเหมือนตาย ก็ไม่มีอะไรที่แตกต่างกัน เพราะฉะนั้นพระจึงจะสอนว่า ให้สวดมนต์ให้ไหว้พระให้อธิษฐานจิต ก่อนเข้านอน เราจะได้สิ่งดีๆถ้านอนเนี่ย ไม่ตื่นก็แปลว่าตาย ตื่นก็เหมือนเกิดนั่นแหละ อาตมาเคยแนะนำ ว่าทำอย่างไรถึงจะไม่ป่วยติดเตียง คือหลับไปเลย มีหลายคนมาตั้งคำถาม มาสนทนาธรรมนะว่าท่าน มีวิธีที่เราไม่ต้องป่วยติดเตียงไม่ต้องทรมานไม่ต้องไปตัดหั่นนั่นหั่นนี่ไหม ถ้าอยากหลับ หลับไปเลยตายเหมือนนอนหลับเนี่ย อาตมาภาพก็แนะนำว่าโยมให้บริกรรมภาวนาอย่างนี้ อยู่ก็ได้ตายก็ดี อยู่ก็ได้ตายก็ดี นี่บริกรรมอย่างนี้นะเป็นการปล่อยวาง ประการที่สอง เอาข้อความเนี่ย มาเพ่งไว้ที่หน้าผากเรา แล้วอธิษฐานว่า หลับสบาย ตายสงบ พบนิพพานหลับสบายตายสงบพบนิพพานหลับสบายตายสงบพบนิพพานหลับสบายตายสงบพบนิพพาน บริกรรมจนกระทั่งหลับไป มันจะเป็นการโปรแกรมจิตของเรา ไม่ให้ทรมานในเรื่องใดๆเวลาที่เราเจ็บไข้ได้ป่วย ไม่ต้องทรมานเลย ถ้าคุณโยมอยากจะรู้ว่าจริงไหม คืนนี้ลองดู คืนนี้ลองดูทำอะไร นอนแล้วก็ เอาตัวเลขที่เราอยากจะตื่นนอนเช่น เราบอกว่าเราอยากจะตื่นนอนตีสี่สี่สิบสี่ แล้วเราก็เอาเลข สี่จุดสี่สี่ มาไว้ที่หน้าผาก แล้วก็บริกรรม สี่ตีสี่สี่สิบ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 สี่ บริกรรมอย่างนี้ เชื่อไหมคุณโยมจะตื่นนอนขึ้นมา ดูนาฬิกาจะตีสี่สี่สิบสี่ทันทีเลย เป๊ะเลย ถ้าวันนี้เช้าพรุ่งนี้ยังไม่ได้แล้วก็พยายามฝึกไปเรื่อยฝึกไปเรื่อย เพราะจิตสั่งกาย ถ้าเราสั่งจิตได้จิตก็จะไปสั่งกายของเราได้ จิตก็อาศัยกายกายก็อาศัยจิตนั่นแหละมันเป็นพลังของกันและกัน เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากให้จิตของเราไปสู่สุคติ สมดังที่เราปรารถนากันทุกคนไม่ต้องไปทุคติเนี่ย เราก็ต้องฝึกหัดบริกรรม ตั้งแต่ยังแข็งแรง ยังไม่ติดเตียง แต่ว่าติดลูกติดหลานอยู่เนี่ย ยังไม่ต้องป่วยติดเตียง ป่วยติด iPad ติดมือถือ เราบริกรรมเลยว่าหลับสบายตายสงบพบนิพพานหลับสบายตายสงบพบนิพพานหลับสบายตายสงบพบนิพพาน บริกรรมอย่างนี้ ต่อเนื่องกันประมาณสามอาทิตย์ สมองจะจำ เมื่อจำแล้วเนี่ย มันจะทำงานของมันเองโดยอัตโนมัติเลย อันนี้เป็นหลักจิตวิทยาเบื้องต้น ที่ทำได้จริงเป็นไปได้จริง เพราะฉะนั้น วันนี้ท่านทั้งหลาย มาส่งบุญ ให้คุณแม่พยุงพึ่งบุญณอยุธยา ในวาระสุดท้าย อาตมาภาพก็ขอเชิญชวนท่านทั้งหลาย ได้หลับตาลง กำหนดจิต พึ่งบุญ อันเกิดจากทานบารมี ศีลบารมีเนกขัมมะบารมีปัญญาบารมีวิริยะบารมีขันติบารมีสัจจะบารมีอธิฐานบารมี เมตตาบารมี และอุเบกขาบารมี ส่งไปถึงดวงจิต วิญญาณ ของคุณแม่พยุง พึ่งบุญณอยุธยา อธิษฐาน ให้เป็นบุญศักดิ์สิทธิ์รักษาจิตวิญญาณของท่านนำพาให้ท่าน ไปสู่สุคติโลกสวรรค์ อย่าได้ตกทุกข์ได้ยากอย่าได้ลำบาก อย่าได้ไป สู่ภพ อันทรมาน ให้ไปเกิดในสวงสวรรค์ทิพยวิมาน อันเป็นทิพย์สมดังเจตนา ของญาติมิตรลูกหลาน จงทุกประการเทอญ